สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้พบกับครูสาวในรายวิชาภาษาไทยค่ะ เรียนภาษาไทยง่ายๆสไตล์ครูสาวนะคะ สำหรับวันนี้ครูสาวจะพาเด็กๆค่ะ ไปเรียนเกี่ยวกับการพูดวิเคราะห์วิจารณ์จากเรื่องที่ฟังและดูนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความรู้จักความหมายกันก่อนค่ะ การพูดวิเคราะห์วิจารณ์จากเรื่องที่ฟังและดูเป็นรูปแบบของการพูดอย่างหนึ่ง และรายละเอียดที่เป็นส่วนประกอบว่าเป็นอย่างไร มีข้อเท็จจริง และเหตุผลประกอบอย่างไร แล้วจึงแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องที่ฟังและดูตามมุมมองของผู้พูด อย่างมีหลักการ และมีการยกตัวอย่างโดยปราศจากโดยปราศจากอคติ เพื่อให้ผู้ฟังสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ การพูดวิเคราะห์วิจารณ์เรื่องที่ฟังและดูผู้ฟังจะต้องใช้ความสามารถในการฟังและคิดพิจารณาจับประเด็นให้ได้ แล้วจึงนำมาแยกแยะออกเป็นส่วนๆดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะเด็กๆ หนูจะต้องแยกแยะข้อเท็จจริงให้ได้ค่ะ ว่าข้อไหนเป็นข้อจริง หรือประโยคไหนเป็นข้อคิดเห็น สอง เด็กๆต้องแยกข้อคิดเห็นให้เป็นนะคะ ข้อคิดเห็นก็คือข้อที่แสดงความคิดเห็นของตัวผู้พูดโดยใช้ทัศนคติของผู้พูดเป็นหลักค่ะ สาม ข้อความที่ฟังและดูเป็นเรื่องแบบประเภทใด สี่ เนื้อหาของเรื่องเกี่ยวกับเรื่องใด ห้า สิ่งที่นำเสนอ เป็นผ่านวิธีการใด หก เรื่องนี้เสนอภาพรวมเกี่ยวกับสิ่งใด เจ็ด เหตุผลสำคัญที่ทำให้เกิดเรื่องนี้เพราะอะไร แปด คำสำคัญของเรื่องนี้คืออะไร เก้า การนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน เราสามารถนำไปใช้ได้อย่างไรค่ะ ไม่ใช่นักเรียนแค่ฟังอย่างเดียวนะคะ เด็กๆจะต้องคิดและวิเคราะห์ตาม เก้า หัวข้อที่ครูสาวแยกออกมาให้ด้วยนะคะ ทีนี้ค่ะ เราจะมาดูขั้นตอนการวิเคราะห์วิจารณ์จากเรื่องที่ฟังและดูกันนะคะ ขั้นแรกเลยค่ะเด็กๆหนูจะต้องพิจารณารูปแบบของเรื่องที่ฟังและดู เพื่อให้รู้ว่าสารหรือเรื่องที่เราฟังนั้นเป็นประเภทใด เช่น เป็นสารประเภทข่าว สารคดี บทความ เรื่องสั้น นวนิยาย บทละคร เด็กๆต้องวิเคราะห์ให้ถูกนะคะ สอง แยกพิจารณาเนื้อเรื่องที่ฟังและดูออกเป็นส่วนๆ ทั้งเก้าหัวข้อที่ครูสาวแบ่งออกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ โดยต้องสรุปให้ได้ว่า ใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ เหตุการณ์สุดท้ายเป็นอย่างไรค่ะ สาม แยกพิจารณาโครงสร้างว่าประกอบไปด้วยเนื้อเรื่อง ส่วนใดเป็นข้อเท็จจริง ส่วนใดเป็นข้อคิดเห็น และส่วนใดเป็นทั้งเท็จจริงหรือข้อคิดเห็น สี่ พิจารณาว่าเรื่องที่ฟังและดูนำเสนออย่างไร และพิจารณาการใช้ภาษาด้วยว่ามีการใช้ภาษาถูกต้องเหมาะสมอย่างไรบ้าง ครูสาวมีตัวอย่างนะคะ การฟังและดูนะคะ เกี่ยวกับข่าวค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูนะคะ การวิเคราะห์วิจารณ์ ข่าวจากการฟังเป็นอย่างไรบ้างค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ
ไหนคุณพ่อลองอ่านข่าวนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
กระทรวงกลาโหมเกาหลีใต้ได้แถลงเมื่อวันเสาร์ว่ากับระเบิดของเกาหลีเหนือบางส่วนถูกกระแสน้ำท่วมพัดข้ามพรมแดนเข้าไปในเกาหลีใต้ทำให้กองทัพต้องระดมกำลังออกค้นหา โดยโฆษกกระทรวงกลาโหมเกาหลีใต้ระบุว่าพบกับระเบิดของเกาหลีเหนือในแม่น้ำในฝั่งของเกาหลีใต้ แต่ไม่มีดินระเบิดและตัวจุดระเบิดภายใน สันนิษฐานว่าอาจถูกพัดหายไปกับกระแสน้ำ เกาหลีใต้กำลังพยายามค้นหาพื้นที่ใกล้แม่น้ำฮันและแม่น้ำนัมเดชอน เพื่อดูว่ายังมีกับระเบิดของเกาหลีเหนือหลงเหลืออีกหรือไม่ นอกจากนี้ยังได้ติดประกาศและแจกใบปลิวเตือนประชาชน และขอให้แจ้งต่อทางการทันทีที่พบวัตถุต้องสงสัย
โอ้โห น่ากลัวจังเลยนะคะพ่อ
ในข่าวนี้มีทั้งข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นนะลูก
รู้ค่ะ
ไหนลองแยกให้พ่อดูสิจ๊ะ
ข้อเท็จจริงในข่าวนี้ก็คือ กับระเบิดของเกาหลีเหนือ ถูกกระแสน้ำพัดข้ามไปทางเกาหลีใต้ค่ะ ปุ๊กบอกถูกไหมคะพ่อ
ใช่แล้วจ้ะลูก แล้วข้อคิดเห็นล่ะ ปุ๊กตอบพ่อได้ไหมจ๊ะ
ได้สิคะ ซึ่งข้อคิดเห็นในข่าวนี้ก็คือ พบกับระเบิดของเกาหลีเหนือ ในแม่น้ำในฝั่งของเกาหลีใต้ เกาหลีใต้ พยายามค้นหากับระเบิดค่ะ
เก่งมากจ้า แต่ข้อคิดเห็นไม่ได้หมดเพียงแค่นั้นนะ
ยังมีอะไรอีกคะ
ก็จะมีเกาหลีใต้กำลังพยายามค้นหากับระเบิด และเกาหลีใต้ติดประกาศและแจกใบปลิวเตือนประชาชนจ้า ข่าวแบบนี้เราก็เชื่อไม่ได้ทั้งหมดร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะลูก เราควรที่จะพิจารณาความน่าเชื่อถือให้ดีซะก่อน
แล้วเราจะมีการพิจารณาอย่างไรคะ
ก็อย่างเช่น ทางกองทัพจะต้องระดมกำลังออกค้นหา แต่ไม่มีดินระเบิดและตัวจุดระเบิด และดูว่ายังมีกับระเบิดของเกาหลีเหนือหลงเหลืออีกหรือไม่จ้า
ปุ๊กเข้าใจแล้วค่ะพ่อ แล้วในข่าวนี้ พ่อมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างคะ
พ่อคิดเห็นว่ากับระเบิดของเกาหลีเหนือบางส่วน ถูกกระแสน้ำท่วมพัดข้ามพรมแดนเข้าไปในเกาหลีใต้ ทำให้กองทัพต้องระดมกำลังออกค้นหาจ้า
นี่ก็คือตัวอย่างนะคะเด็กๆ เมื่อเราได้ฟังข่าวนะคะ หรือได้ดูข่าวแล้วเด็กๆจะต้องวิเคราะห์ให้ได้นะคะว่าเหตุการณ์ของเรื่องนี้เนี่ยใครเขาเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างทำอะไร ที่ไหนเป็นอย่างไรนะคะ จากนั้นจะต้องวิเคราะห์ข้อเท็จจริงนะคะ ว่าประโยคไหนที่เป็นข้อเท็จจริงนะคะ ข้อเท็จจริงก็คือข้อที่มันเป็นจริง มีหลักฐานพิสูจน์ได้นะคะ เชื่อถือได้ และเราก็มาดูว่า เราเนี่ยสามารถแสดงข้อคิดเห็นในทัศนคติของเราได้อย่างไรค่ะ แต่ในการแสดงทัศนคติหรือข้อคิดเห็นนั้นนะคะ เด็กๆจะต้องใช้หลักความที่สมเหตุสมผลถูกต้องนะคะ ไม่ใช้เขาเรียกว่าอคติในการแสดงความคิดเห็นนะคะ ทีนี้ค่ะ เมื่อเรานะคะวิเคราะห์นะคะ ข่าวหรือสารที่เราได้ดูได้ฟังได้แล้วเนี่ยนะคะ เด็กๆจะต้องรู้เกี่ยวกับนะคะ
ไหนคุณพ่อลองอ่าน
มารยาทในการพูดด้วยนะ เวลาเราฟังเราจะพูดวิเคราะห์ออกมาเนี่ย อันดับแรกค่ะ เด็กๆจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อน กำหนดหัวข้อเรื่อง แล้วก็หาข้อมูลเกี่ยวกับการพูดว่าหนูจะพูดเรื่องอะไรเกี่ยวกับใครนะคะ หนูจะต้องเตรียมข้อมูลให้พร้อม สอง มีกิริยาท่าทางที่ดีควรอยู่ในอาการสำรวมไม่เกร็งหรือปล่อยตัวจนเกินไปในขณะพูดเนี่ยก็ต้องสบสายตาผู้ฟังเป็นระยะระยะด้วยนะคะ กวาดสายตาให้ทั่วนะ แต่งกายให้เหมาะสมและนะคะ สะอาดนะ ดูดี เอ่อ คนฟังนะคะ หรือคนมองคนชมเราเนี่ย เขาก็จะได้ดูว่าเรามีบุคลิกภาพที่ดีชวนน่าฟังค่ะ สาม ใช้คำพูดสุภาพเหมาะสมนะคะ กับเรื่องที่พูดค่ะเด็กๆ ไม่พูดโอ้อวดก้าวร้าวส่อเสียดนะคะ หรือเปิดเผยเรื่องส่วนตัวให้ผู้อื่นฟังเด้อ และข้อสี่ค่ะ ควบคุมอารมณ์ในการพูดนะคะ ไม่แสดงกิริยาอาการที่ไม่เหมาะสม เด็กๆจะต้องรู้จักระงับอาการที่ไม่พอใจ หากไม่สามารถ เอ่อ ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ก็จะอาจนำไปสู่การโต้แย้งกันก็ได้นะคะ ห้า รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นค่ะ เปิดโอกาสให้ผู้อื่นเขาได้ซักถามหรือแสดงความคิดเห็นของเขาบ้าง และยอมรับความคิดเห็นของเขาด้วยนะคะ หก ค่ะ ควรพูดให้เหมาะสมกับเวลา ไม่ควรพูดนานเกินไป หรือเร็วเกินไปค่ะ เด็กๆ คะ เรื่องนี้นะคะ เด็กๆ สามารถกลับมาทบทวนได้ที่ช่องทาง YouTube ครูสาวเลยค่ะ เรียนภาษาไทยสไตล์ครูสาวนะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว ไว้พบกันใหม่ในคาบเรียนหน้านะคะ เราจะมาวิเคราะห์ข่าวเกี่ยวกับเรื่องอะไรกันในครั้งหน้า ต้องติดตามกันนะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ